จงตามเรามา 21-27 เมษายน หากเจ้าไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เจ้าก็มิใช่ของเรา หลักคำสอนและพันธสัญญา 37-40 สำหรับวิสุทธิชนยุคแรก ศาสนจักรเป็นมากกว่าสถานที่ฟังการสั่งสอนบางอย่างในวันอาทิตย์ การเปิดเผยใช้คำอย่างเช่น อุดมการณ์ อาณาจักร ไซอัน และงานบ่อยครั้ง ทั้งหมดนั้นอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาสู่ศาสนจักรที่ได้รับการฟื้นฟู มากเท่าๆกับที่พวกเขารักหลักคำสอน หลายคนต้องการบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาจะอุทิศชีวิตให้ด้วย กระนั้นก็ตามการเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าในปี 1830 ที่ให้ไปรวมกันในโอไฮโอก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลายคน นั่นหมายถึงการออกจากบ้านที่สุขสบาย ไปอยู่ชายแดนที่ไม่คุ้นเคย ปัจจุบันเราเห็นได้ชัดในสิ่งที่วิสุทธิชนเหล่านั้นจะเห็นได้ด้วยดวงตาแห่งศรัทธาเท่านั้น นั่นคือพระเจ้าทรงมีพรใหญ่หลวงคอยท่าพวกเขาในโอไฮโอ การต้องไปรวมกันในโอไฮโอผ่านไปนานแล้ว แต่วิสุทธิชนในปัจจุบันยังเป็นหนึ่งเดียวกันในอุดมการณ์เดียวกัน นั่นคือนำไซอันออกมา เฉกเช่นวิสุทธิชนยุคแรกเหล่านั้น เราได้รับเชิญให้ละทิ้งความกังวลทางโลก และวางใจสัญญาของพระเจ้าที่ว่าเจ้าจะได้รับพรสำคัญยิ่งนัก อย่างที่เจ้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน ดูวิสุทธิชน 1 109-111 ด้วย แนวคิดสำหรับการเรียนรู้ที่บ้านและที่โบสถ์ หลักคำสอนและพันธสัญญา 37-38 พระผู้เป็นเจ้าทรงรวมเราเพื่ออวยพรเรา สมาชิกของศาสนจักรในเฟเยต นิวยอร์ก ต้องเสียสละอย่างยากลำบากเพื่อย้ายไปโอไฮโอ ห่างออกไปมากกว่า 250 ไมล์ ในฤดูหนาวปี 131 ขณะที่ท่านอ่านเกี่ยวกับพระบัญชาของพระเจ้าในหลักคำสอนและพันธสัญญา 37 ข้อ 3 ถึง 4 ท่านอาจนึกถึงการเสียสละที่พระเจ้าทรงขอจากท่าน จากนั้นขณะที่ท่านศึกษาหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 1 ถึง 33 ให้มองหาความจริงเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอดที่ประทานศรัทธาให้ท่านทำตามคำแนะนำของพระองค์ เราเรียนรู้อะไรจากข้อ 11 ถึง 33 เกี่ยวกับพรของการรวมเป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ หลักคำสอนและพันธสัญญา 37 ข้อ 3 ถึง 4 อ่านว่า และอนึ่งบัญญัติข้อหนึ่งเราให้แก่ศาสนจักร ว่าเราเห็นสมควรที่พวกเขาจะร่วมชุมนุมกันที่โอไฮโอ เพื่อเตรียมรับเวลาที่ผู้รับใช้ของเรา ออลิเวอร์ คาวเดอรีจะกลับไปหาพวกเขา ดูเถิดนี่คือปัญญา และให้มนุษย์ทุกคนเลือกด้วยตนเองจนกว่าเราจะมา แม้เป็นดังนั้น เอเมน และอ่านในหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 11 ถึง 33 ซึ่งอ่านว่า เพราะเนื้อหนังทั้งปวงเสื่อมโทรมต่อเรา และอำนาจแห่งความมืดแพร่ออกไปทั่วทั้งแผ่นดินโลก ในบรรดาลูกหลานมนุษย์ ต่อหน้าผองไพร่พลแห่งสวรรค์ ซึ่งทำให้ความเงียบครอบงำ และอนันตจักรวาลเจ็บปวด และเทพกำลังรอคอยคำบัญชาอันยิ่งใหญ่ที่จะเก็บเกี่ยวแผ่นดินโลก เพื่อรวมข้าวละมานไว้ เพื่อให้มันถูกเผาไหม้ และดูเถิดศัตรูถูกนำมารวมไว้ และบัดนี้เราเอาความลี้ลับออกไปให้เจ้าเห็น สิ่งซึ่งมีอยู่ในห้องระโหฐานที่จะทำให้เกิดแม้ความพินาศของเจ้า ตามสมควรแก่เวลา และเจ้าหารู้มันไม่ แต่บัดนี้เราบอกสิ่งนี้แก่เจ้า และเจ้าได้รับพร มิใช่เนื่องจากความชั่วช้าสามานของเจ้า ทั้งใจที่ไม่เชื่อของเจ้า เพราะตามจริงแล้วบางคนในพวกเจ้าทำผิดต่อเรา แต่เราจะเมตตาต่อความอ่อนแอของเจ้า ฉะนั้นเจ้าจงเข้มแข็ง นับแต่นี้เป็นต้นไป อย่ากลัวเลย เพราะอาณาจักรเป็นของเจ้า และเพื่อความรอดของเจ้า เราให้บัญญัติข้อหนึ่งแก่เจ้า เพราะเราได้ยินคำสวดอ้อนวอนของเจ้า และคนจนบ่นว่าต่อเรา และเราทำให้คนมั่งคั่ง และเนื้อหนังทั้งปวงเป็นของเรา และเรามิได้เลือกที่รักมักที่ชังผู้ใด และเราทำให้แผ่นดินโลกอุดมสมบูรณ์ และดูเถิดมันเป็นที่วางเท้าของเรา ดังนั้นเราจะยืนบนนั้นอีกครั้ง และเราเสนอและยินยอมให้ความมั่งคั่งมากขึ้นแก่เจ้า แม้แผ่นดินแห่งคำสัญญา แผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ซึ่งบนนั้นจะไม่มีคำสาปแช่งเมื่อพระเจ้าเสด็จมา และเราจะให้แก่เจ้าเพื่อเป็นแผ่นดินแห่งมรดกของเจ้า หากเจ้าแสวงหาด้วยสุดใจของเจ้า และนี่จะเป็นพันธสัญญาของเรากับเจ้า เจ้าจะได้มันเพื่อเป็นแผ่นดินแห่งมรดกของเจ้า และเป็นมรดกของลูกหลานเจ้าตลอดกาล ขณะที่แผ่นดินโลกยังดำรงอยู่ และเจ้าจะครอบครองมันอีกในนิรันดร โดยไม่สูญสิ้นอีกต่อไป แต่ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าว่า สักวันหนึ่ง เจ้าจะไม่มีกษัตริย์หรือผู้ปกครอง เพราะเราจะเป็นกษัตริย์ของเจ้าและเฝ้าดูแลเจ้า ดังนั้นจงฟังเสียงเราและตามเรามา และเจ้าจะเป็นอิสระชน และเจ้าจะไม่มีกฎนอกจากกฎของเราเมื่อเรามา เพราะเราคือผู้ให้กฎของเจ้า และอะไรเล่าจะยั้งมือเราได้ แต่ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า จงสอนกันและกันตามหน้าที่ซึ่งเรากำหนดเจ้าไว้ และให้มนุษย์ทุกคนนับถือพี่น้องของเขา เสมือนหนึ่งนับถือตนเอง และปฏิบัติด้วยคุณธรรมและความบริสุทธิ์ต่อเรา และอนึ่งเรากล่าวแก่เจ้า ให้มนุษย์ทุกคนนับถือพี่น้องของเขา เสมือนหนึ่งนับถือตนเอง เพราะคนใดเล่าในบรรดาพวกเจ้า โดยมีบุตรชาย12คน และมิได้เลือกที่รักมักที่ชังพวกเขา และคนเหล่านั้นรับใช้เขาอย่างเชื่อฟัง และเขากล่าวแก่บุตรคนหนึ่งว่า เจ้าจงห่อหุ้มกายด้วยผ้าผืนงาม และนั่งที่นี่ และแก่อีกคนหนึ่งว่า เจ้าจงห่อหุ้มด้วยผ้าคีริ้ว และนั่งที่โน่น และมองดูบรรดาบุตรของเขา และกล่าวว่าเรายุติธรรม ดูเถิด นี่เราให้แก่เจ้าเป็นคำอุปมา และนี่คือแม้ดังที่เราเป็น เรากล่าวแก่เจ้า จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และหากเจ้าไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เจ้าก็มิใช่ของเรา และอนึ่งเรากล่าวแก่เจ้าว่า ศัตรูในห้องระโหฐาน หมายมั่นจะเอาชีวิตเจ้า เจ้าได้ยินเรื่องสงครามในประเทศไกล และเจ้ากล่าวว่าในไม่ช้าจะมีสงครามใหญ่ในประเทศไกล แต่เจ้าหารู้ใจคนในแผ่นดินของเจ้าเองไม่ เราบอกเรื่องนี้แก่เจ้า เนื่องจากคำสวดอ้อนวอนของเจ้า ดังนั้นจงสั่งสมปัญญาไว้ในอกเจ้า เกลือกความชั่วร้ายของมนุษย์จะเปิดเผยเรื่องเหล่านี้แก่เจ้า โดยความชั่วร้ายของพวกเขา ในวิธีซึ่งจะพูดเข้าหูเจ้าด้วยเสียงดังกว่าเสียงที่จะเขย่าแผ่นดินโลก แต่หากเจ้าพร้อม เจ้าจะไม่กลัว และเพื่อเจ้าจะได้หนีพ้นอำนาจของศัตรู และเรารวมเจ้าไว้เป็นผู้คนชอบธรรมสำหรับเรา โดยปราศจากมลทินและข้อตำหนิ ดังนั้น เพราะเหตุนี้เราให้บัญญัติแก่เจ้าว่า เจ้าจะไปโอไฮโอ และที่นั่นเราจะให้กฎของเราแก่เจ้า และที่นั่นเจ้าจะได้รับการประสาทอำนาจจากเบื้องบน และที่นั่นผู้ใดก็ตามที่เราประสงค์จะออกไปในบรรดาประชาชาติทั้งปวง และจะบอกพวกเขาว่าพวกเขาจะทำอะไร เพราะเรามีงานสำคัญยิ่งเก็บสะสมไว้ เพราะอิสราเอลจะได้รับการช่วยให้รอด และเราจะนำพวกเขาไปที่ใดก็ตามที่เราประสงค์ และไม่มีอำนาจใดจะยั้งมือเรา หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 22 จงฟังเสียงเราและตามเรามา ท่านจะทำให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้ให้กฎของท่านได้อย่างไร การทำตามกฎของพระองค์ทำให้ท่านเป็นอิสระชนอย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 22 อ่านว่า ดังนั้นจงฟังเสียงเราและตามเรามา และเจ้าจะเป็นอิสระชน และเจ้าจะไม่มีกฎนอกจากกฎของเรา เมื่อเรามา เพราะเราคือผู้ให้กฎของเจ้า และอะไรเล่าจะยั้งมือเราได้ และอ่านเพิ่มเติมใน 2 นีฟาย 2 ข้อ 26 ถึง 27 ซึ่งอ่านว่า และพระเมสสิยาเสด็จมาในความสมบูรณ์แห่งเวลา เพื่อพระองค์จะทรงไถ่ลูกหลานมนุษย์จากการตก และเพราะพระองค์ทรงไถ่พวกเขาจากการตก พวกเขาย่อมเป็นอิสระตลอดกาล รู้จักแยกแยะดีชั่ว กระทำด้วยตนเองและมิถูกกระทำ นอกจากเป็นไปโดยโทษของกฎในวันสุดท้ายและสำคัญยิ่ง ตามพระบัญญัติซึ่งพระผู้เป็นเจ้าประทานไว้ ดังนั้นมนุษย์เป็นอิสระตามเนื้อหนัง และสิ่งทั้งปวงซึ่งสมควรแก่มนุษย์ประทานให้พวกเขา และพวกเขาเป็นอิสระที่จะเลือกเสรีภาพและชีวิตนิรันดร์ โดยผ่านพระผู้เป็นสื่อกลางที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษย์ หรือจะเลือกการเป็นเชลยและความตาย ตามการเป็นเชลยและอำนาจของมาร เพราะเขาแสวงหาเพื่อจะให้มนุษย์ทั้งปวงเศร้าหมองเหมือนตัวเขา หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 30 ถ้าฉันพร้อมฉันจะไม่กลัว ท่านเคยประสบหลักธรรมที่พระเจ้าทรงเปิดเผยในหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 30 เมื่อใด หากเจ้าพร้อมเจ้าจะไม่กลัว ขณะที่ท่านศึกษาภาค 38 ให้สังเกตว่าพระเจ้าทรงเตรียมวิสุทธิชนของพระองค์อย่างไร เพื่อพวกเขาจะเผชิญอนาคตด้วยความกล้าหาญ พระองค์ทรงต้องการให้ท่านเตรียมรับความท้าทายอย่างไร เพื่อท่านจะไม่ต้องกลัว ดูเดวิด เอ เบดนา เรื่อง พวกเราจะพิสูจน์พวกเขาโดยวิธีนี้ จากเลียโฮนาพฤศจิกายน 2020 หน้า 8-11 ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 30 อ่านว่า เราบอกเรื่องนี้แก่เจ้า เนื่องจากคำสวดอ้อนวอนของเจ้า ดังนั้นจงสั่งสมปัญญาไว้ในอกเจ้า เกลือกความชั่วร้ายของมนุษย์จะเปิดเผยเรื่องเหล่านี้แก่เจ้า โดยความชั่วร้ายของพวกเขา ในวิธีซึ่งจะพูดเข้าหูเจ้าด้วยเสียงดังกว่าเสียงที่จะเขย่าแผ่นดินโลก แต่หากเจ้าพร้อมเจ้าจะไม่กลัว หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 24 ถึง 27 พระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วิสุทธิชนที่มารวมกันในโอไฮโอมาจากสภาวะการหลากหลาย เช่นเดียวกับคนในวอร์ดของท่าน แต่พระเจ้าทรงบัญชาผู้คนของพระองค์ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราจะบรรลุความเป็นหนึ่งเดียวกันเช่นนี้ได้อย่างไร ท่านนึกถึงแนวคิดอะไรบ้าง ขณะอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 24 ถึง 27 เหตุใดเราจึงต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อเป็นผู้คนของพระผู้เป็นเจ้า การอ่านข้อเหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้ท่านนึกถึงความสัมพันธ์ของท่านเช่นกัน ตัวอย่างเช่น กับสมาชิกครอบครัว สมาชิกวอร์ด และสมาชิกควอรัม หรือสมาชิกชั้นเรียน อะไรอาจทำให้ท่านไม่เป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดจะทรงช่วยให้ท่านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้อย่างไร ท่านอาจหาแนวคิดในข่าวสารของเอลเดอร์เดล จี เรนลัน เรื่อง สันติภาพของพระคริสต์ขจัดความเป็นอริ จากเลียโฮนาพฤศจิกายน 2021 หน้า 83 ถึง 85 ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 24 ถึง 27 อ่านว่า และให้มนุษย์ทุกคนนับถือพี่น้องของเขา เสมือนหนึ่งนับถือตนเอง และปฏิบัติด้วยคุณธรรมและความบริสุทธิ์ต่อเรา และอนึ่งเรากล่าวแก่เจ้า ให้มนุษย์ทุกคนนับถือพี่น้องของเขา เสมือนหนึ่งนับถือตนเอง เพราะคนใดเล่าในบรรดาพวกเจ้า โดยมีบุตรชาย12คน และมิได้เลือกที่รักมักที่ชังพวกเขา และคนเหล่านั้นรับใช้เขาอย่างเชื่อฟัง และเขากล่าวแก่บุตรคนหนึ่งว่า เจ้าจงห่อหุ้มกายด้วยผ้าผืนงามและนั่งที่นี่ และแก่อีกคนหนึ่งว่า จงห่อหุ้มกายด้วยผ้าขี้ริ้วและนั่งที่โน่น และมองดูบรรดาบุตรของเขาและกล่าวว่าเรายุติธรรม ดูเถิดนี่เราให้แก่เจ้าเป็นคำอุปมา และนี่คือแม้ดังที่เราเป็น เรากล่าวแก่เจ้า จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และหากเจ้าไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เจ้าก็มิใช่ของเรา ท่านจะช่วยให้กลุ่มเหล่านี้เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น ท่านอาจส่งหรือเขียนข้อความให้กำลังใจสมาชิกควอรัมชั้นเรียน หรือครอบครัวของท่าน ท่านรู้สึกได้รับการดลใจให้ติดต่อใคร อะไรสร้างแรงบันดาลใจให้ท่านเกี่ยวกับแบบอย่างของพระผู้ช่วยให้รอด ในเอเฟซัส 2 ข้อ 14 และข้อ 18 ถึง 22 และ 2 นีฟาย 26 ข้อ 24 ถึง 28 ดูเควนทิน แอล คุก เรื่องใจผูกพันกันในความชอบธรรมและความเป็นหนึ่งเดียว จากเลียโฮนาพฤศจิกายน 2020 หน้า 18 ถึง 21 เพลงจงรักกันและกัน เพลงสวดบทเพลงที่ 155 หลักคำสอนและพันธสัญญา 18 ข้อ 39 และหลักคำสอนและพันธสัญญา 39 ถึง 40 พระบิดาบนสวรรค์ทรงประสงค์จะประทานความมั่งคั่งแห่งนิรันดรแก่ฉัน ในความคิดของท่าน อะไรคือความแตกต่างระหว่างความมั่งคั่งของแผ่นดินโลกกับความมั่งคั่งแห่งนิรันดร ประสบการณ์ใดสอนให้ท่านเห็นคุณค่าและความมั่งคั่งแห่งนิรันดร จำเรื่องนี้ไว้ขณะที่ท่านอ่านเกี่ยวกับเจมส์โคเวลในภาค 39-40 รวมถึงภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ในหัวบทของภาค พิจารณาว่าประสบการณ์ของเขาจะประยุกต์ใช้กับท่านได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น คิดถึงเวลาที่ใจท่านถูกต้องต่อพระผู้เป็นเจ้า ท่านได้รับพรอย่างไรเพราะความซื่อสัตย์ของท่าน นึกเช่นกันว่าท่านประสบความกังวลทางโลกอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้อาจขัดขวางท่านไม่ให้รับพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดีอย่างไร ท่านพบอะไรในภาคเหล่านี้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายมากขึ้น อ่านเพิ่มเติมในมัทธิว 13 ข้อ 3 ถึง 23 มีความว่า แล้วพระองค์ก็ตรัสกับเขาทั้งหลายเป็นอุปมาหลายเรื่อง เป็นต้นว่า นี่แน่ มีผู้หว่านคนหนึ่งออกไปหว่านพืช และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้าง แล้วนกก็มากินเสีย บ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินน้อย จึงงอกขึ้นอย่างเร็ว เพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น มันก็ถูกแผดเผา จึงเหี่ยวไปเพราะรากไม่มี บ้างก็ตกกลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสีย บ้างก็ตกที่ดินดี แล้วเกิดผล100 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 30 เท่าบ้าง ใครมีหูจงฟังเถิด ส่วนสาวกทั้งหลายจึงมาทูลพระองค์ว่า ทำไมพระองค์ตรัสกับพวกเขาเป็นอุปมา พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ข้อความลึกลับแห่งแผ่นดินสวรรค์ โปรดให้พวกท่านรู้ได้ แต่คนเหล่านั้นไม่โปรดให้รู้ เพราะว่าใครมีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้คนนั้นมีเหลือเฟือ แต่คนที่ไม่มีนั้น แม้ที่เขามีอยู่ก็จะเอาไปจากเขา เพราะเหตุนี้เราจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายเป็นอุปมา เพราะว่าถึงเขาเห็นก็เหมือนไม่เห็น ถึงได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยินและไม่เข้าใจ สภาพของพวกเขาก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ที่ว่า พวกเจ้าจะได้ยินกับหูก็จริง แต่จะไม่เข้าใจ จะดูก็จริง แต่จะไม่เห็น เพราะว่าชนชาตินี้กลายเป็นคนมีใจเฉื่อยชา หูก็ตึง และตาของพวกเขาก็ปิด เกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตา จะได้ยินด้วยหู และจะได้เข้าใจด้วยจิตใจ แล้วจะหันกลับมา และเราจะรักษาพวกเขาให้หาย แต่ในตาของท่านทั้งหลายก็เป็นสุข เพราะได้เห็น และหูของท่านก็เป็นสุข เพราะได้ยิน เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ผู้เผยพระวจนะและผู้ชอบธรรมจำนวนมาก ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ แต่ก็ไม่เคยได้เห็น และอยากจะได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยิน แต่ก็ไม่เคยได้ยิน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงฟังอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชนั้น เมื่อใครได้ยินคำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจ มารร้ายก็มาฉวยเอาสิ่งที่ท่านหว่านในใจเขานั้นไปเสีย นั่นแหละ ได้แก่เมล็ดพืชซึ่งหว่านตกริมหนทาง และเมล็ดพืชซึ่งหว่านตกในที่ดินซึ่งมีพื้นหินนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะ แล้วก็รับทันทีด้วยความยินดี แต่ไม่มีรากลึกในตัว จึงทนอยู่ชั่วคราว และเมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงต่างๆ เพราะพระวจนะนั้น เขาก็เลิกเสียในทันทีทันใด และเมล็ดซึ่งหว่านกลางหนามนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ฟังพระวจนะ แต่ความกังวลของโลก และการล่อลวงของทรัพย์สมบัติรัดพระวจนะนั้นเสียจึงไม่เกิดผล ส่วนเมล็ดซึ่งหว่านตกในดินดีนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจ คนนั้นก็เกิดผล100เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 30 เท่าบ้าง ประยุกต์ใช้พระคัมภีร์กับชีวิตท่าน วิธีหนึ่งที่ท่านสามารถช่วยให้ผู้เรียนเห็นการเชื่อมโยงพระคัมภีร์ คือการถามคำถามทำนองนี้ เรื่องนี้จะช่วยท่านในเรื่องที่ท่านกำลังประสบอยู่อย่างไร เหตุใดการรู้เรื่องนี้จึงสำคัญ ความรู้นี้จะสร้างความแตกต่างอะไรในชีวิตท่านได้บ้าง อ่านการสอนในวิธีของพระผู้ช่วยให้รอดหน้า 23 คำถามในกิจกรรมนี้เกี่ยวกับหลักคำสอนและพันธสัญญา 39-40 เป็นตัวอย่างคำถามอื่นๆที่สามารถช่วยเราประยุกต์ใช้การเปิดเผยเหล่านี้กับชีวิตเราแนวคิดสำหรับการสอนเด็ก หลักคำสอนและพันธสัญญา 37 และ 38 ข้อ 31 ถึง 33 พระผู้เป็นเจ้าทรงรวมเราเพื่ออวยพรเรา แผนที่และหน้ากิจกรรมท้ายโครงร่างนี้จะช่วยให้เด็กเข้าใจว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาอะไรในหลักคำสอนและพันธสัญญา 37 ข้อ 3 ท่านอาจช่วยพวกเขาหาสถานที่ซึ่งกล่าวไว้ในการเปิดเผยเหล่านี้ ท่านอาจช่วยพวกเขาหาวลีหนึ่งจากหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 31 ถึง 33 ที่บรรยายถึงเหตุผลที่พระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการให้ผู้คนของพระองค์มารวมกัน หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 31 ถึง 33 อ่านว่า และเพื่อเจ้าจะได้หนีพ้นอำนาจของศัตรู และเรารวมเจ้าไว้เป็นผู้คนชอบธรรมสำหรับเรา โดยปราศจากมลทินและข้อตำหนิ ดังนั้น เพราะเหตุนี้เราให้บัญญัติแก่เจ้าว่า เจ้าจะไปโอไฮโอ และที่นั่นเราจะให้กฎของเราแก่เจ้า และที่นั่นเจ้าจะได้รับการประสาทอำนาจจากเบื้องบน และจากที่นั่นผู้ใดก็ตามที่เราประสงค์จะออกไปในบรรดาประชาชาติทั้งปวง และจะบอกพวกเขาว่า พวกเขาจะทำอะไร เพราะเรามีงานสำคัญยิ่งเก็บสะสมไว้ เพราะอิสราเอลจะได้รับการช่วยให้รอด และเราจะนำพวกเขาไปที่ใดก็ตามที่เราประสงค์ และไม่มีอำนาจใดจะยั้งมือเรา หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 24 ถึง 27 พระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขณะที่ท่านอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 24 ถึง 25 กับเด็ก ให้สนทนากันว่าการนับถือพี่น้องเสมือนหนึ่งนับถือตนเองหมายความว่าอย่างไร ช่วยพวกเขาพูดทวนพระคัมภีร์โดยใช้ชื่อของกันและกันแทนคำว่าพี่น้อง เพื่อสอนเด็กว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหมายความว่าอย่างไร ท่านอาจช่วยพวกเขาวาดเลขหนึ่งตัวใหญ่ๆ และตกแต่งด้วยชื่อและภาพวาดหรือภาพของแต่ละคนในครอบครัว หรือชั้นเรียนของท่านข้างๆเลขหนึ่ง ท่านอาจเขียนสิ่งที่จะทำเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น ท่านอาจใช้บทเรียนที่ใช้อุปกรณ์อธิบายว่าจะรวมหรือนำสิ่งต่างๆมารวมเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างไร เช่น นำเศษผ้ามาทำเป็นผ้าห่ม หรือนำส่วนผสมมาทำเป็นขนมปังหนึ่งแถว ตัวอย่างเหล่านี้สอนอะไรเราเกี่ยวกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในฐานะผู้คนของพระผู้เป็นเจ้า หลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 30 ถ้าฉันพร้อม ฉันจะไม่กลัว ขณะที่ท่านอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 38 ข้อ 30 ด้วยกัน ท่านและเด็กอาจสนทนาถึงประสบการณ์เมื่อเร็วๆนี้ที่ต้องมีการเตรียมพร้อม จากนั้นท่านอาจถามเด็กเกี่ยวกับสิ่งที่พระบิดาบนสวรรค์ทรงต้องการให้เราเตรียมพร้อม แบ่งปันกับเด็กถึงประสบการณ์ซึ่งการเตรียมตัวช่วยให้ท่านไม่กลัว ท่านอาจดูวิดีทัศน์เรื่อง Men's Hearts Shall Fail Them ด้วยกันจากคลังค้นคว้าพระกิตติคุณ หลักคำสอนและพันธสัญญา 39 ข้อ 6 และข้อ 23 ฉันได้รับของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อฉันได้รับการยืนยัน ท่านอาจให้ดูภาพคนรับการยืนยัน ขอให้เด็กอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพ ท่านอาจเชื้อเชิญให้พวกเขาชี้ไปที่ภาพเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาได้ยินคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในหลักคำสอนและพันธสัญญา 39 ข้อ 6 และข้อ 23 หรือในเพลงเช่น พระวิญญาณบริสุทธิ์ หนังสือเพลงสำหรับเด็กหน้า 56 แบ่งปันกันว่าของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพรแก่ท่านอย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญา 39 ข้อ 6 และ 23 อ่านว่า และนี่คือกิตติคุณของเรา การกลับใจและบัพติศมาโดยน้ำ และจากนั้นบัพติศมาด้วยไฟ และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาถึง แม้พระผู้ปลอบโยน ซึ่งทรงแสดงสิ่งทั้งปวง และทรงสอนสิ่งที่ส่งเสริมความสงบสุขของอาณาจักร และอนึ่ง เหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ คนมากเท่าที่เจ้าจะให้บัพติศมาด้วยน้ำ บนพวกเขา เจ้าจะวางมือเจ้า และพวกเขาจะได้รับของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจะเฝ้ารอเครื่องหมายการมาของเรา และจะรู้จักเรา